สวัสดีครับผมมื้อนี้ลูกเขยน้อยสิพาพี่น้องมาเฮ็ดผัดกะเพรากบนาพี่น้องวัตถุดิบลูกเขยน้อยก็เตรียมมาแล้วครับ กบกับฟักมาเรียบร้อยครับพี่น้องมาพี่น้องจัดกันเลยครับพี่น้อง น้ำมันลงไปก่อนเลยครับ นี่พริกลูกเขยน้อยก็ตำเครื่องมาน้ำกันแล้วครับผม กลิ่นหอมๆเลยพี่น้อง ใส่ไปจักหน่อย อันนี้กบน้าพี่น้องฟักมาเรียบร้อยครับ อื้อหือหอมมากเลยครับผม แต่แซ่บครับเป็นแต่แซ่บ บรรยากาศอยู่กับทุ่งนาแล้วพี่น้อง เพิ่มน้ำเล็กน้อยครับ เพิ่มน้ำเล็กน้อย อ่า อืมสีสันเป็นตาแซ่บหลายครับผม ฮะ ใส่ซอสลงไป นี่ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้องใส่หน่อยแซ่บหน่อยโอ้ย เดี๋ยว น้ำตาลลงไปด้วยครับ ตามด้วย ปลา หอมพี่น้องหอมครับ นี่ใส่ลูกโดดครับพี่น้อง นี่มีใบกะเพราครับพี่น้อง ล้างแล้วครับผมโอ้โห ได้เหยียบเต็มหม้อ กลิ่นหอมครับกลิ่นหอมพี่น้อง ฮะ สุกแล้วครับสุกแล้ว ซิมครับซิมซิม จัดไปเลยพี่น้อง แซ่บแล้วครับ ไปเข้าไปกินกันพี่น้องมาเนี่ยมาพี่น้องหลังจากเฮ็ดเสร็จแล้วครับผม กะเพรากบนาพี่น้องแซ่บๆเลยครับหลังจากเฮ็ดเสร็จแล้วพี่น้องมากินกันเลยครับผม เหยียบล้นถาดครับพี่น้อง อ่ะ หอมๆเลยครับผมอ่ะก่อนจะไปกินกับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามลูกเขยน้อยพาแซ่บน้ำครับเพื่อเป็นกำลังใจลูกเขยน้อยให้คลิปต่อๆไปนะพี่น้องมาพี่น้อง กองเขาหอนๆเลยครับ มาแซ่บๆน้ำลูกเขยน้อยครับผม กลิ่นหอมยั่วๆเลยครับ จัดไปพี่น้องจัดไปครับอู้หอน อืม ของแท้ครับของแท้ อืม เขาเบิดเป็นกล้องแท้พี่น้องมื้อนี้ ครับผม อืม บรรยากาศทุ่งนาแบบ ลมเย็นๆนี่ก็เลยพี่น้อง อืม อืมกระจาดพี่น้องถึงลูกโดด อืมห่อนพี่น้อง ลูกโดดพี่น้อง อืม พี่น้องเอ้ย มันพ่นออกนี่เป็นไฟเลยครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามลูกเขยน้อยพาแซ่บน้ำครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ลูกเขยน้อยให้คลิปต่อๆไปนะพี่น้องเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ลูกเขยน้อยก็ขอลาพี่ลาน้องก่อนครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม